กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบสองร้อยคิวเช่นเดิมวันนี้เรามาลุยกันที่เกมรถแข่งนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ สิบสาม เค นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆได้หนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา จัดเลยผู้ชม ด้วยงบ สิบสาม เค นะไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนสำหรับ เกมรถแข่งก็เป็นเกมเก่าเกมเนื้อแบบเกมตำนานเลยก็ว่าได้นะผู้ชมนะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากหรอก เกมพวกเนี้ย เพราะว่าเต็มที่มัน ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกพันสามเนี่ยเห็นไหมแค่แค่นี้แหละ หกพันเจ็ด ยี่บอกนะซุปเปอร์คาร์เมื่อกี้เนี่ย โห มาไม้แรกก็ดีแล้วนะเดี๋ยวจะลองซื้อ scatter ไปดูนะไม่ไม่รู้จะโอเคป่ะแต่ผมจะซื้อ scatter ให้ดูนะผู้ชมนะ คือไม้แรกก็โอเคเลยอะผมนึกว่าจะไม่มีคูณนะแต่คูณห้ามันตกลงท้ายถ้าถ้าไม่มีคูณห้าเมื่อกี้นะผู้ชมนะมันจะได้แค่พันสามใช่ป่ะเออมีคูณห้าลงมาให้นะครับกลายเป็นหกพันกว่าบาทเลยนะได้มา ประเดิม โอ้ช่วงนี้ใครก็ฉุดไม่อยู่นะผู้ชมนะหลังจากที่เกลือมาหลายเกมติดต่อกันนะไป bet ร้อยต้องเข้าครับผู้ชมซื้อห้าพันพอๆกับสาวถ้ำนะจัด มาไหลนอกดีขนาดนี้ต้องเอาแล้วลูก เดี๋ยวกำไรอยู่แค่พันหก <laughs> ไม่เยอะมากเหลือแค่พันหกแหละพันหกก็เอานะผู้ชมนะ สี่ตัวได้เท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ แปดรอบเองเหรอ โอ้ มาดูมาดูมาดูว่า scatter จะได้ปะแต่ไหลนอกไม่ทรงดีจัดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ที่ที่แรกจะได้แค่พันสามนะแต่ว่าคูณห้าตกลงมาเมื่อกี้ โอ้ไม่มีคูณเพิ่มให้เลย น่าจะเกลือกูโดนแล้วไม้เนี่ย โอ้มันย้อมแมวผู้ชม มันย้อมแมว หวยยี่สิบบาทมึงเอามามันแปะอะไรอ่ะโอ้โหซื้อไปตั้งห้าพันคุย เอาสักทีเถอะ ไม่ได้เรื่อง มาผู้ชมลั่นต่ออีกทีนึงถ้าเกิดกูจะเกลือจริงๆก็ขอให้มันเกลือแค่เกมนี้เกมเดียวพอนะ <laughs> ไม่ต้องไปอะไรมาก คือเกลือก็ต้องเกลือให้มันสุด เฮ้ยโอ้ย ขออภัยผู้ชมจามจาม คัดจมูกครับ <laughs> สี่ตัวเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมั้งผู้ชมเกมแบบนี้ โอ้โห ถ้ามึงไม่มานี่กูจะโวยแล้วนะจริง กูเหวี่ยงสุดๆอะ ซื้อไปทีละห้าพันยี่สิบยี่สิบอย่างนี้มันใช่เหรอวะ ว่าควยอย่างนี้ปะโถ โอ้น่าจะโดนว่ะผู้ชม มันมาที่อะไรก็ไม่รู้แม่ง คูณอะมึงมาทำ ควยอะไรนักหนาฮะ โอ้ แปดพันพอดีมา เฮ้ยแต่เบ็ดเจ็ดสิบน่าจะได้นะเฮ้ยไม่ได้มา ได้ร้อยหกสิบป่ะ เหี้ยไม่ได้ก็จบไปผู้ชม ขออภัยที่พูดคำหยาบนะครับ คือไม่ไหวว่าบางทีมันเกินไปอ่ะคือสองไม้สามไม้จ่ายมาแค่ไม่คุ้มอ่ะมันไม่คุ้มเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้ไม้นี้ก็ตัวใครตัวมันนะผู้ชมคือไม่ดันทุลังอยู่ต่อนะ ดูขนาดมีวายขั้นให้มันยังไม่แตกนะผู้ชมนะ กูท้อ กูท้อว่ะจริง กูท้อเออ ถุงมือ โอ้ถุงมือไม่มาต่อวะโอ้โห สองพันเก้า เออ โอ้ถุงมือไม่มาต่อโอเคสี่พันแปดนะผู้ชมมา ถ้าไม่โดนหมดก็โอเคครับผู้ชมอย่างน้อยก็ได้คืนมาซะบ้าง มา เอาหน่อยลูกสวย คูณสิบเจ็ดใส่ยกมับเขาให้มาสี่พันนะผู้ชมมาโอเค ถือว่ายังโอเคนะ เหลือหนึ่งรอบ กูได้กำไรร้อยหนึ่งกูก็เอาเออพันเดียวกูก็เอาอะ <laughs> กูก็กูก็ไม่ดันต่อด้วยกูบอกเลย โอ้โหแล้วกูไม่ดันต่อด้วย กำไรสามเท่าไหร่โอ้ยสามพันเลยนะกำไร <laughs> ยังดีนะมันรอดไม้สุดท้ายไอ้หูควยเกมอย่างนี้ เฮียเกือบตายสองไม้สามไม้แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะผู้ชมนะก็คือไม่ดันต่อแล้วผู้ชมนะถ้าออกในลักษณะนี้คือผมจะไม่ดันทุลังเลยนะก็โอเคนะครับผมถือว่าได้มาแค่ สามเค เองนะบวกบวกนิดหน่อยครับผู้ชม <laughs> ถือว่าบวกทีแรกเอาซะหัวร้อนเลยนะก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล็กหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของลบสองร้อยคิวใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ